สวัสดีค่ะ แล้วก็สวัสดีพี่ใหญ่ด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้ค่ะทางโชว์รูมฟอร์ดอาร์เมสาขาราชพฤกษ์พระรามห้ามีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ สอบถามพี่ใหญ่ค่ะ ซื้อรถกับพี่บุ๋มเป็นยังไงบ้างคะ
ก็คุณบุ๋มดูแลดีมากครับแล้วก็ support ตลอดครับตอบแชทไวมากครับ
ขอบคุณครับ
เจอพี่บุ๋มที่ไหนคะ
ก็ที่ที่สุดครับติดต่อเข้ามาครับ
อ๋อ ติดต่อเข้ามาเลย
ลูกค้าคอครับ
อ่า
ลูกค้าโทรเข้ามาก่อน
ใช่
แล้วก็ได้มาทำการดูตัวรถเรียบร้อยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่
อ่าวันนี้มารับรถแล้ว
ครับ
ตัวรถเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เอ่อเหมือนที่ต้องการครับครบครับ
การบริการการต้อนรับภายในโชว์รูมเป็นยังไงบ้างคะพี่ใหญ่
ก็ดูแลดีครับก็เข้ามาติดต่อคุณบุ๋มก็พาดูแล้วก็แนะนำได้ดีครับ
อืม แล้วก็ทำไมต้องเป็นฟอร์ดคะ
ก็ในผมเป็นคนใช้รถค่อนข้างเยอะแล้วก็ชอบในระบบความปลอดภัยอะครับแล้วก็อ่ารูปลักษณ์ด้วยครับ
ค่ะ เป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะ จากลูกค้าค่ะ ที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูมฟอร์ด อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระรามห้าค่ะ เสียงจากลูกค้าค่ะ เดี๋ยวให้ที่ปรึกษาการขายของเราค่ะ ฝากถึงลูกค้าคนสำคัญของเราด้วยค่ะอ่ะ เชิญพี่บุ๋มเลยค่ะ
ก็ ขอบพระคุณพี่มากนะครับยังไงก็เฮงเฮงปังๆนะครับขับขี่ปลอดภัย
ครับ ครับ
ยังไงก็ไม่ทิ้งกันแน่นอนครับถ้ามีลูกค้าก็แนะนำมาได้นะครับ
ครับ
<laughs> เผื่อมีใครสนใจแนะนำได้นะครับ
ยินดีครับได้ครับ ครับผม
อ่าต้องขอบคุณพี่ใหญ่อีก
ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณคร
ครั้งนะคัะ
บ
ที่ไว้วางใจออกรถกับเราค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ฟอร์ดพระรามห้าทุกคนคือครอบครัว เจ ขอบคุณพี่มากนะครับ ขอบคุณครับให้เฮงเฮงผลเงินผลทองนะครับพี่ ขอบคุณครับ
ถ้าเฮงๆเลยกี่คันมันจะจัดมาด้วยเอเว้อเรสต์ค่ะคุณโบเอเวอเรสต์จะตามไปค่ะ
โอ เอเวอเรสต์ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ก็ถ้ามันได้ต่อเอเวอเรสต์มาต่อ
ขอบพระคุณมากครับ ขับขี่ปลอดภัยนะครับ